กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ดีเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับก็หลังจากที่ผมเนี่ยโพสต์ไปในชุมชนใช่ไหมล่ะพี่ฟิล์มก็ได้เอาข่าวจาก GM View เนี่ยมาบอกแล้วว่าตัวละครเสือเนี่ยกำลังจะ rerun แน่นอนครับว่าการ rerun รอบนี้เนี่ยมันมีกายแท้ด้วยบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ยพี่ครับแล้วกายแท้ผมล่ะกายแท้อยู่ไหนกายแท้ปุกบีซึ่งกายแท้เสือเนี่ยมันจะมาก่อนเนาะด้วยความที่ว่าพวกไอตัวละคร rerun ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาช้านะครับผมมันก็นั่นแหละนะครับผมตามสภาพจริงๆเนี่ยทางด้านของตัวละครเสือ rerun พร้อมกายแท้ก่อนแล้วก็จะเป็นทางด้านของปีปีตงพร้อมกายแท้หรือเปล่าหรือว่าปีปีตงก่อนเอ้ยปีปีตงก่อนนะครับผมถูกแล้วแล้วก็ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของปูกระบีนะครับผมที่จะต่อจากเสือหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละครเสือยังเก่งอยู่ไหมนะครับผมยังน่าจัดกันอยู่หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองแล้วร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะกับร้านเติมเกม PowerPay นะครับผมลิงก์ทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปแล้วแล้วก็อีกอย่างสำหรับใครที่มองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่สามารถเล่นเกมทางด้านของ Spirit Master บน PC ได้เนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นทางด้านของโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer 9 นะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเกมมือถือบน PC ได้ทุกอย่างเลยนะครับผมอย่าลืมไปโหลดกันนะกับ LDPlayer 9 ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปอีกเช่นเคยครับโอเคเริ่มต้นดีครับผมขอพูดถึง Discord ผมกันแล้วกันนะกดมาที่ลิงก์ Discord แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับผมข้อมูลเซิร์ฟจีนให้ทุกคนเนี่ยลองไล่หาห้องดูนะครับผมมันอาจจะมีพับอยู่แบบนี้เราก็เปิดมาปุ๊บเห็นไหมก็จะมีในเรื่องของข้อมูลเซิร์ฟจีนตรงนี้เนี่ยก็จะมีพี่อ้นลงไว้นะไม่ว่าจะเป็นพวกกายแท้ปูกระบีใครอยากหาความรู้ยังไงนะครับผมก็ลองแคปภาพนะลองกดดาวน์โหลดภาพแล้วก็เอาไปแปลใน Google แปลภาษาเอาไม่ว่าจะเป็นทางอุทงที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน โอเคนะครับผมหลังจากที่คุณมาแล้วถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเลื่อนกดที่ปักหมุดก็ได้เวลากิจกรรมอะไรจะเข้ามาผมจะพยายามปักหมุดให้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้กระโดดไปที่โพสต์ครับเดี๋ยวมันจะเลื่อนมาให้เนาะจะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็บอกไว้ก่อนสำหรับมือถือเนี่ยคุณอาจจะต้องปัดขวานะครับผมแล้วเห็นรูปปักหมุดคุณก็กดปักหมุดแล้วก็ย้ายขึ้นมานะสำหรับตัวละครเสือ rerun ก็จะมีทางด้านของกระดูกรุ้งนะครับผมส่วนหน้าอกของเสือที่กำลังจะมาถ้าเกิดว่าใครจะได้ก็ไปสุ่มกันนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของกายแท้อันนี้น่าจะมาตามหลังนะครับผมประมาณ6วันสุดท้าย4วันสุดท้าย5วันสุดท้ายอะไรก็แล้วแต่นะเอาเป็นว่าเสือมันจะตามมาทีหลังแล้วก็จะมีกิจกรรมเสืออีกด้วยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้ของรางวัลต่างๆกันแล้วก็จะมีทางด้านของนี่ของรางวัลตามนี้เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระดูกลุงเช่นกันนะครับผมแต่จะเป็นกระดูกลุงของผู้อาวุโส7มั้งนะครับผมถ้าไม่ผิดหรือว่าเป็นอันนี้ไม่ใช่ดินะครับผมเป็นขาอีกส่วนหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็มาจัดครับเอาจริงๆถามว่าจำเป็นมากไหมไม่ได้จำเป็นแล้ว <laughs> ในหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นการตีบอสนะครับผมเหมือนเดิมประมาณ3วันนะโดยทางด้านของ passive เสืออะไรต่างๆทุกคนก็สามารถมาก๊อปรูปภาพแล้วก็เอาเข้า Google แปลภาษาได้นะครับผมใครอยากรู้ความสามารถยังไงของกายแท้เสือ SP อยากจะจัดดีไหมนะครับผมก็ลองมาอ่านดูตรงนี้แต่ผมมาพูดในณปัจจุบันก่อนนะครับผมว่าทางด้านของตัวละครอย่างเสือ
我的出现是为了保护所爱之人。
SP เนี่ย จำเป็นไหม เรามาพูดถึงอย่างแรกเลยขอเข้าประเด็นในเรื่องแรกที่ทำให้ตก meta หนักจัดนะครับผมเรามาดูกันเกิดจากอะไรเกิดจากทางด้านของอาวุธเทพนะครับผมของเชียนรัสเซียอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยสามารถตัดประเด็นนี้ทิ้งได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีนะครับผมยังไงก็ตัดไม่ได้นะครับผมและถึงแม้ว่าคุณเนี่ยไม่มีทางด้านของอาวุธเทพ6ปีก SP ตัวนี้เนี่ยคุณก็สามารถไปสุ่มได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีมาขายเนาะจะเป็นการ rerun อาวุธเทพรอบที่2ดังนั้นก็เตรียมตัวไว้โดยอาวุธเทพถามว่ามันโกงยังไงหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ลงตัวละครอย่างถังซานเทพสมุทรตัวนี้กากอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงก็ได้มีตัวละครอย่างนารีสมุทรนะครับผมตัวละครสายควบคุมอื่นๆที่ buff ได้เก่งกว่านี้ตัวละครถังเฉินอันนี้ก็ตก meta ไปแล้วนะครับผมแล้วก็โพยซีอันนี้ก็ตก meta เหมือนกัน <laughs> มีตัวละครอื่นๆนะครับผมที่จะสามารถ buff ได้เก่งกว่าเขาเพราะฉะนั้นแล้ว3ตัวนี้นะครับผมไม่ได้มีปัญหาในการเอาเข้ามาเล่นเลย และทีนี้นะครับผมคุณก็จะได้เงื่อนไขตรงนี้เลยนะพวก damage พวก skill วงโกตัวนี้คุณก็จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเลยและด้วยความที่ว่ามันเป็นอาวุธของเชียร์เลนเซียใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเอาเชียร์เลนเซียเข้ามามันก็จะมีติ๊กถูกอีกตรงนี้นะครับผมก็คือทำให้เกิดผลลัพธ์ตรงนี้ให้ใช้พลังวิญญาณลดลงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่6ปีกก็จะได้ผลลัพธ์แค่เดียวอย่างเช่นเราถอดลงปุ๊บมาล่มนะครับผมเอามาลงเข้ามาใส่ถามว่ามันทำงานไหมก็ทำงานเห็นไหมทำงานแค่ตรงนี้นะครับผมแค่ไม่ทำงานตรง6ปีกลดพวกแต้มพลังวิญญาณเราจะไม่ได้ผลลัพธ์ตรงนี้แต่เรายังได้ผลลัพธ์ของทั้งหมดอยู่เพราะฉะนั้นคุณมี
天使之神。
artifact 6ปีกคุณอัพได้หมดเลยเพราะจะทำให้ทุกตัวที่คุณใส่อาวุธเทพเข้าไปมันเก่งขึ้นและทีนี้นี่ครับผมต่อไปมาพูดถึงในเรื่องของทีมกันดีกว่าโดยสำหรับตัวละครเสือ SP การเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับผมถามว่าเงื่อนไขอะไรหนึ่งเลยคือสลับร่างโดยทักษะที่4คุณก็จะได้ ATK เสือที่สูงขึ้นใช่ไหมและทีนี้คุณก็ทำการใช้ skill ตัวนี้นะครับผมบันทึก damage ไปเอาง่ายๆคือเวลาคุณใช้ skill ตัวนี้ทำยังไงก็ได้ให้มันแรงที่สุดนะครับผมดู damage เลยคุณ combo แบบไหนแรงที่สุดก็แสดงว่านั่นแหละคุณจะสามารถตีกระดูกได้แรงที่สุดครับโดยในหน้าทีมปัจจุบันเนี่ยถามว่ามัน combo ยังไงก็จะเป็นทางด้านของมาน้ำแล้วก็ทัวประยุน2ตัวนี้เป็นสายดึง turn อยู่แล้วเนาะก็เป็นทางด้านของมาน้ำดึง turn ทัวประยุนดึง turn มาน้ำดึง turn ทำให้ตัวละครด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมอาจจะมีปล่อยให้หลุดได้เล่นบ้างนะครับผมจากการที่ทัวประยุนเนี่ยไปทำให้พวกนั้นลงมือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับผมที่แบบว่า combo ตีกระดูกเสือ SP ทุกคนก็จะเข้าใจเนาะและเสือเนี่ยมันก็จะได้เล่น2 turn ใช่ไหมล่ะ turn แรกสลับร่าง turn ที่2ทำยังไงบันทึก damage และภายใน2 turn ที่บันทึก damage นะครับผมค่าประสิทธิ์ damage เนี่ยจะสูงขึ้นถึง 2,500% คุณจะได้ตรงนี้ด้วยดังนั้นนะครับผมภายใน2 turn ก็พยายามบันทึกให้มันได้สูงที่สุดกันแล้วกันและนี่ก็คือทีมเสือและถามว่าปัจจุบันมันเล่นรอดไหม หนึ่งเลยนะครับผมเซียนต้าหลิวถ้าเกิดว่าใครมีมัน combo ไม่ได้แล้วนะครับผมทำให้ทีมพังไปแล้วเนาะสำหรับเซียนต้าหลิวเนี่ยเป็นตัวละคร buff ที่เก่งกว่าทางด้านของไอ้ม้าน้ำนะครับผมแต่ว่ามันไม่มีดึง turn ดังนั้นการ combo ทีมเสือในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ตัวละครอย่างอะไรอีกนี่ตัวละครนี้นี่ครับผมที่ทำให้เสือเล่นไม่ได้เลยนะคุณจะเอาไปแทนตัวไหนก่อนเอาแทนผู้อาวุโส7ดีไหมมันก็คงมีแค่ตัวเดียวที่จะแทนแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเราเอาไปแทนหลงหลงก็ยังมีเงื่อนไขอีกนั่นก็คือคุณต้องมี crit damage มี HP แล้วคุณจะ balance ยังไงนะครับผมให้มันครบได้ทุก stack อ่ะสมมติเรายัดตัวละคร meta ปัจจุบันเข้าไปปุ๊บนะครับผม1ตัวเซียนตาหลิวอีก1ตัวนะครับผมอ่ะเอาตัวละคร meta ปัจจุบันเข้าไปปุ๊บแบบนี้อ่ะสมมติเรายัดตัวละครอย่างนิ่งหลงนะครับผมกับทางด้านของไอเซียนตาหลิว meta เข้าไปในอนาคตอาวุธเทพใช้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับผมเนื่องจากไม่ผ่านเงื่อนไขนะถ้าเกิดว่าเราถอดโพยซีไปลืมบอกไปนะผมว่าเสือเนี่ยมันขาดโพยซีไม่ได้นะโพยซีเนี่ยจำเป็นต้องดึงดึงโดยทักษะตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีดึงเนี่ยก็ไม่ได้ไปโจมตีปกติเรื่อยๆแล้วก็รีด damage ครับคุณอาจจะใช้เป็นทางด้านของตัวละครนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีเซียนตาหลิวใช่ไหม ใช้เป็นตัวไหนนะไอ้นี่นะครับผมเสี่ยวไปเอาเสี่ยวไปมาดึงก็ได้แต่ถามว่ามันคุ้มไหมนะครับผมกับการที่คุณจะเอาไปแทนตัวไหนล่ะ <laughs> ด้วยความที่ว่าเสี่ยวไปเนี่ยถามว่ามัน buff ดีไหมมันก็ buff ดีนะครับผมแต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวละครปัจจุบันแล้วตัวละครปัจจุบันมัน buff ได้ดีกว่านะครับผมดังนั้นคุณเอาเข้าไปก็เท่ากับว่าคุณเสีย buff ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ดังนั้นคุณก็เอาแทนไม่ได้เนาะนั่นแหละเห็นไหมว่ามันก็จะเริ่มเพี้ยนลองไล่ดูทีละตัวอันนี้เป็น ATK อันนี้ก็เป็น ATK เหมือนกันดังนั้นคุณต้องเอาเสือเป็น crit damage แล้วอ่ะเสือเป็น crit damage แล้วก็ทางด้านของโพยซีเป็น ATK ใช่ไหมและ ATK โพยซีใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมถึงแม้ว่าโพยซีจะแจก buff เป็น ATK ก็ตามนะผมเอาตาม ATK ของตัวเองใช่ไหมแต่ทางด้านของโพยซีเนี่ยมันจำกัดพื้นฐานเพราะฉะนั้นพื้นฐานเขามีเท่าไหร่ในเกมนะครับผมต่อให้นิ่งหลงจะ buff ATK ให้เขาได้มันก็ไม่สามารถส่งต่อไปให้เสือได้นะครับผมไม่เหมือนกับนารีสมุทรนะเป็นสายควบคุมใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณปั้น status เป็น crit damage ก็ยัง buff crit damage ต่อเข้าไปได้นะครับผมแต่อันนี้ก็คือได้ ATK ก็ ATK นั่นแหละไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสปิริตได้อยู่นะครับผมก็เป็น1 2 3แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะไม่ได้ใช้นะครับผมอันนี้เป็น crit rate ก็ได้นะครับผม crit rate ก็ได้เอ้ยไม่ดิเอาเป็นความเร็วนะครับผม HP แล้วก็ crit rate เอาตามนี้ก็ได้นะครับผมได้ status ครบแต่ว่าได้ใช้งานไหม <laughs> มันก็ไม่ได้ใช้งานนะครับผมเมื่อแบบตัวละครอย่างเทพสมุทรก็โกงกว่า VC แล้วเหมือนแบบว่ามันขาดไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนดังนั้นทีมเสือมันก็คือ ตก meta ไปนะครับผมเพราะทีมเนี่ยปัจจุบันมันไม่อำนวยจริงๆทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับผมอย่างที่3ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือทางด้านของเสือเนี่ยถามว่าเก่งไหมเก่งครับผมตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล79เก่งอย่างแน่นอนแต่80ทำไมถึงไม่เก่งก็เพราะว่า วงแหวนที่8นี่แหละก็คือวงแหวนที่8เนี่ยมันไม่ได้สุดไอตอนที่ว่าวงแหวนที่8มาใหม่ๆใช่ไหมปลดเสือไปถามว่ามีใครใช้ตีกระดูกไหมไม่มีสักคนเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องใช้วงแหวน8ตีกระดูกกันเขาใช้สลับล่างแล้วก็บันทึก damage ตรงนี้มันแรงกว่านะครับผมกับ skill ไหน skill 2แบบนี้นะครับผมมันแรงกว่าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดวงแหวน8แต่กลับกลายเป็นว่าวงแหวน8มันดันเป็นทักษะที่เอาไว้ตีกระดูกแล้วถามว่าปลดไป PVP ได้ไหมก็ปลดได้นะผมได้ในเรื่องของความถึกเท่านั้นแหละเรื่องความแรงเอาจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นแบบเดิมมันดีกว่าสลับล่างปุ๊บปล่อย skill นะครับผม1แบบเนี้ยสาย PVP อ่ะควรนะครับผมตัวละครปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายแต่ปัจจุบันวงแหวน8โอ้ นะง่อยจริงๆนะครับผมเทียบกับตัวละครปัจจุบันดูอ่ะ6ปีกนอกจากจะมี artifact เขาใช้แล้ววงแหวน8เขายังใช้ตีกระดูกได้ แล้วปูกระบี่ปูกระบี่อยู่ไหนปูกระบี่เป็นสายอะไรสายโจมตีหนักนะผมใช้ artifact 6ปีกได้ไหมใช้ได้นะดังนั้นก็จะแรงขึ้นมาแล้วถามว่าวงแหวน8ใช้ตีกระดูกได้ไหมปัจจุบันยังไม่ได้ใช้ตีกระดูกแต่หลังจากที่เขามีกายแท้ยังไงคุณก็ต้องเปิดวงแหวน8นะผมเพื่อเอา status เนื่องจาก damage ของปูกระบี่เนี่ยจะมาจากทางด้านของกายแท้ซึ่งเป็นกายแท้ที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมดังนั้นคุณจะต้องเปิดวงแหวน8เพื่อเอา status ถึงแม้ว่าทักษะตัวนี้มันจะไม่ได้ดูดีในเรื่องของการตีกระดูกสักเท่าไหร่แต่เราเอามาเปิดเพื่อเอา status นะผมให้กายแท้มันตีแรงๆเห็นไหมว่าเสือนะครับผมมันไม่รอดเลยนะครับผมมันไม่รอดตั้งแต่ artifact 6ปีกแล้ว <laughs> ก็ลองตัดสินใจดูกันแล้วกันนะครับผมก็ยังสามารถเอาเสือมาผ่าน content เอามา PVP ยกคนท้าดวลได้เพราะยกคนท้าดวลเนี่ยยังไม่ปลดวงแหวน80ใช่ไหมอ่ะยังสามารถใช้ได้เอามาโจมตีปกติเอามาเคลียร์มอนต่างๆนานาแต่ถามเรื่องความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องในระยะยาวเราควรเอาดีไหมผมแนะนำให้ทุกคนไปเอาปุกกระบี่ดีกว่านะครับผมอดใจอีกสักนิดนะครับผมข้ามทางด้านของตัวละครอย่างเสือ SP แล้วก็ไปเอาปุกกระบี่หรือนะครับผมคุณไม่ต้องไปซีเรียสมากมายรอถังอุถงถังอุถงแจกฟรีอย่างน้อยอาจจะไม่ได้เท่าเสือนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเก็บของไม่ครบทุกอย่างเนาะแต่คุณได้ถังอุถงมาแบบฟรีๆโอเคเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันใครจะซูมหรือไม่ซูมก็ตัดสินใจกันเอาเองอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะคิดเหมือนกันหรือเปล่าดังนั้นก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch มาคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง